โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้
一酒配咖啡，哦，酒烟。我只想喝一杯。
โอ้ย เอาอีกแล้ว
แกแกฉันสวยยังวะ
เออสวยแล้วสวยแล้ว
ตื่นเต้นอะ ไอ้ดำอีป้านี่เป็นใคร
เออคือ
คือคือคืออะไรคืออะไรฮะ
หืม มึงทำแบบนี้กับเพื่อนกูได้ไง
喂，你们进来我房间干嘛？你们谁呀？
พี่ดำ ซินทำอะไรผิดฮะ ทำไมซินต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย
มึงรู้ไหม เพื่อนกูอุตส่าห์มาตั้งไกล ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์มึงแล้วต้องเจออะไรแบบนี้เหรอ อืม
พอเถอะพิมพ์ ซินพอละ
เออคือใจเย็นก่อนสิ เรื่องไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ แล้วอีเจ๊เป็นใครวะ โอ้ยเจ๊คือ มึงช่วยกูพูดอะไรหน่อยสิวะ
喂，你们在干嘛？你们在拍戏哦？嘿，这是你们男主角哦，长得好帅哦！哇，你看，肌肉男哦。你是女主角哦，长得好一般哦，这还比较好看一点哦。你摄影师哦，哇，你们现在拍戏都是用手机哦，好简单哦。
อืมไม่ไหวแล้วเว้ยแบบเนี้ยมันหยามกันชัดๆ
พิมพ์ พอเถอะฉันยอมละ
ฮะ ยอมได้ไงวะซิน พี่ดำเป็นแฟนแกนะเว้ย
แต่ตอนเนี้ยไม่ใช่แล้ว
เอ้ยซินซินคือซิน เดี๋ยวก่อนสิซินซินซิน ซีนซีนคือฟังพี่ก่อนสิซีน
ฟังจะให้ฉันฟังอะไร การที่ฉันเข้าห้องไปแล้วเจอมนุษย์ป้านอนอยู่บนเตียงเนี่ยนะ มันต้องอธิบายอะไรอีกพูดก็ไม่รู้เรื่องด้วยอ่ะ
เออคือ พี่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตอนพี่เข้าไปในห้องก็ไม่เห็นมีใครพอออกมาจากห้องน้ำพี่ก็เจอ
เจอ เสียใจว่ะ คิดว่าจะมีคำอธิบายได้ดีกว่านี้
ซีนคือพี่พูดความจริงนะซีน
เสียดายเวลาว่ะ
ซิน แกใจเย็นก่อนนะ
พิมพ์นี่แกเข้าข้างไอ้ดำเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นคือฉันรู้แล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แกฟังฉันดีๆนะ
哎哎哎，美女美女，你们那个电影到底放哪里啦？我想去看你们的男主角啊，长得很帅哦，哈，放哪里啊？
อะไรอ่ะปล่อยปล่อยปล่อยเนี่ยปล่อย
哎，这到底是谁的房间啊？哎呀，我的妈呀！哎，等一下，等一下，我的小宝宝，哎呀，不好意思啊，不好意思。
เกิดอะไรขึ้นคะ หนูหรือว่าแมลงสาบ เฮ้ย เอาอีกละ เมื่อไหร่ช่างจะมาซ่อมสักทีเนี่ย
เรื่องจริงเหรอวะแก
ฉันน่ะไม่โกหกแกแน่นอนซินฉันเห็นกับตา
<laughs> ตัวเองเขาขอโทษตัวเองนะที่ไม่เชื่อตัวเองอะ แต่ ตัวเองเข้าใจเขาใช่ไหมอะถ้าใครเจอแบบนั้นอะเป็นใครใครก็คิดเนาะ
จ้ะซีน จำไว้เลยนะพี่น่ะไม่มีวันที่จะทำแบบนั้นแน่นอนเชื่อพี่เถอะนะมาพี่ส่งแบงค์ให้
ค่ะ